โอเคครับผมกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ที่ช่องสโมกเถอเช่นเคยนะฮะวันนี้ให้อยู่ในเกม ช็อคเกอร์ สไตรเกอร์ เหมือนเดิมนะครับผมกระทุน 3,000 เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะฮะ มา bet แรกขอ bet ไปเลยนะฮะ1,000ไป ยิงข้างขวาไปโอ้โหเข้าแล้วฮะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอกำไรสัก1,000แล้วกันนะครับพอเลย มา bet 2,000 ไปสวย แค่นี้พอเลยฮะ เตะครั้งละลูกพอ ตอนนี้ก็ 3,400 แล้วขอกำไรอีก600ไป สวยอย่างนี้ครับผมพอเลย โอ้โหรวมยอดเลยฮะอย่างนี้ 3,000 ก็อีก100มาขอเล่น100ให้หมดไปแล้วกันดูซิมันจะมาหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นก็พอเลยครับผม โอ้โหโหลดสวยยังยิงเข้าอยู่ โอ้โหรับได้เนี่ยถ้า bet พันยิงอย่างนี้มันจะติดอย่างนี้ครับผม ขอไม่ bet ดีกว่างั้นคลิปนี้ก็กำไร1,000ก็โอเคแล้วครับผมโอเคงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอาจจะไวไปนิดนึงนะเกมนี้มันไวจริงๆนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่มีเกมมีสูตรอะไรดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปเพียงเท่านี้เลยไว้รับชมกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ